ดีเจภูมิส่งดอกไม้พร้อมจดหมายขอโทษเพื่อนบ้าน หลังสตาร์ทรถเสียงดังยามวิกาล จากกรณีที่ดีเจภูมิภูมิใจได้โพสต์จดหมายจากเพื่อนบ้านที่ส่งมาเตือน หลังได้ยินเสียงสตาร์ทรถเสียงดังยามวิกาลถึง2ครั้งทำให้ตื่นตกใจ และขอความร่วมมือพร้อมลงท้ายสุดน่ารักว่า จากเพื่อนบ้านที่อยากเป็นมิตร เมื่อมีเพื่อนบ้านน่ารักขนาดนี้ งานนี้ดีเจภูมิไม่รอช้า หอบดอกไม้พร้อมแนบจดหมายขอโทษเพื่อนบ้านที่มีเนื้อหาระบุว่า สวัสดีครับ ผมดีเจภูมิและทีมงานคนหัวครัว ทางทีมเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่นาน และทีมงานอย่างวัยรุ่น ปรับตัวยังไม่เข้าที่ ต้องได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมอีกเยอะมากครับ จากเหตุการณ์ที่เราได้สตาร์ทรถ และใช้เสียงดังรบกวนในเวลาดึก ทางผมและทีมงานต้องขอโทษ ที่สร้างความตกใจในยามดึก ผมและทีมงานอยากจะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารัก และผมจะควบคุม และไม่ทำให้เกิดเสียงดังรบกวนอีก ทางทีมพร้อมรับคำแนะนำเพื่อปรับปรุงตัวเอง แนะนำเราได้เลยครับ ถ้ามีเหตุการณ์เช่นนี้อีก สามารถแจ้งให้ผมและทีมงาน รวมถึงผู้จัดการบริษัท ผมหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักต่อกันครับ ขอโทษจากใจจริงๆครับ